เนื้องอกไขสันหลังหมายถึงเนื้องอกที่เกิดขึ้นบริเวณไขสันหลังที่มีต้นกําเนิดจากเซลล์หรือเนื้อเยื่อต่างๆที่อยู่ในและรอบๆไขสันหลังซึ่งมีทั้งชนิดธรรมดาและชนิดร้ายแรงมักมีอาการแบบค่อยเป็นค่อยไปอาจมีอาการปวดหลังในระยะแรกๆเนื่องจากก้อนเนื้องอกไปกดรากประสาทต่อมาแขนขาข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้างจะอ่อนแรงมากขึ้นเรื่อยๆจนเดินไม่ได้ เป็นโรคเนื้องอกที่ปลอกคุ้มรากประสาไทไขยสลังก็เกิดอาการชาที่ปลายนิ้วเท้าทั้งสองข้างนะคะซึ่งรู้สึกว่าไม่ไม่เหมือนอาการเหน็บชาก็เลยไปเสิร์ชอินเทอร์เน็ตดูจึงได้ทราบชื่อของโรคนี้ซึ่งก็บอกกับตัวเองว่าไม่ใช่อะ่ะเราต้องไม่เป็นโรคนี้แต่ว่าอาการของโรคนี้เร็วมากนะคะเพียงแค่สองวันที่ติดสงกราน เขาก็ชาขึ้นที่ขาข้างซ้ายแล้วก็ไปลงขาข้างขวาในที่สุดก็ขึ้นถึงเอวพอเปิดทำการก็ไปโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งคุณหมอก็จ่ายยาแก้ปวดบำรุงปลายประสาทให้หนึ่งถุงเลยนะคะคือทาน30วันก็กลับไปพบแพทย์อีกทีนี้เราขอเลยค่ะบอกขอเข้าอุโมงตรวจเขาก็ส่งเราไปพอตรวจเสร็จ เราเป็นเนื้องอกเนี่ยจริงๆอยู่ตรงกลางลำตัวแต่เราไปปวดตรงปลายกระสัดคือแผ่นหลังเขาทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาสั่งให้เอ็กซเรย์ตรงแผ่นหลังนะคะแต่โชคดียังมีบุญคือมีเงาของเนื้องอกตรงกลางลำตัวคุณหมอที่ประจำศูนย์เอ็กซเรย์ท่านเลยสั่งให้เอ็กซเรย์ตรงกลางอีกจุดหนึ่งก็เต็มๆเลยค่ะเป็นเนื้องอกก็เลยขอไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลของรัฐแห่งหนึ่ง เมื่อผ่าตัดแล้วเนี่ยวันรุ่งขึ้นเดินได้คะ่ะดีใจมากแต่พอคุณหมอมาเยี่ยมคุณหมอบอกว่าอยากจะฟังข่าวดีหรือข่าวร้ายก่อนก็ตกใจไปชั่วขณะคุณหมอบอกข่าวดีคือไม่เป็น <c oughs> ไม่เป็นเนื้อร้ายนะคะแต่ว่าข่าวร้ายคือมีเนื้องอกที่เส้นประสาทเนี่ยเรียงติดกัน3เส้นปีหน้าพบกันใหม่ก็คือจะต้องผ่าทุกหนถปี มาเลยค่ะความเครียดเริ่มหลบขึ้นมาถามคุณหมอว่าโรคนี้เกิดจากอะไรคะคุณหมอตอบว่าที่เป็นโรคเซลล์เสื่อมชนิดผิดปกติไม่มียารักษานี่เดี๋ยวจะต้องผ่าตัดถ้าไม่อย่างนั้นน่ะคุณหมอใช้คําว่าตราบใดที่พี่มีลมหายใจบนโลกใบนี้ที่เห็นอนาคตถ้าไม่ผ่าก็คือนั่งรถเข็นเริ่มเริ่มเครียดตั้งแต่วินาทีนั้นพอออกจากโรงพยาบาลก็ไม่ไปไหนเลยค่ะ ด็ดตัวอยู่ในห้องนานติดเดือนเพื่อนก็มาชวนไปเที่ยวเที่ยวเข็นกันอยู่นานก็เลยบอกไปว่าเนี่ยเราเป็นแบบนี้เราไม่อยากไปไหนเขาก็บอกไปเถอะเพื่อนๆเ,เ,เจอกันเยอะแยะแต่นั่นคือโชคดีของดิฉันค่ะเพราะว่าการที่ไปเที่ยวกับเพื่อนั้งนั้นเลยได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์เซอร์ติ้ก็เข้าไปดูในทางอินเทอร์เน,น็ตค่ะว่าเขามีงานวิจัยรองรับมากมาย คือก่อนที่เราจะตัดสินใจทานอะไรเนี่ยก็เป็นคนที่เลือกนะคะก็เลยทดลองผลิตภัณฑ์สีฟ้าคือเวนทักอาชิโดทานไป2แทแคปซูลภายในหนชั่วโมงนั้นดิฉันหายปวดอ้องทานไปเพียง7สัปดาห์นะคะปรากฏว่าไปทำ MRI าวันที่4กรกรดาคม58ผลออกมาวันที่9คุณหมองงค่ะดูจากผลตรวจแล้วบอกว่าพี่ใช้คำถามว่าพี่ไปทานอะไรมา ทำไมเนื้องอกพี่ฝ่อพี่ไม่ต้องผ่าตัดแล้วนะนิ่ฉันกรีตดลั่นห้องโรงพยาบาลเลยครับ